เอาล่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกมDusty Trip นะครับ ซึ่งมีน้องๆหลายคนอยากให้ป๋าเล่นนะป๋าก็ไม่เคยเล่นนะ ไม่รู้มันจะต้องเล่นยังไงเคยแต่ว่าดูคลิปมาเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาพวกของอะไรพวกนี้ไปต่อในรถ แล้วมันก็ จะไปได้ มันก็จะไปได้ มันเริ่มก่อน กด F ในการใส่รถ มี trailer ด้วย กด Z ในการใส่ เวนแล้วเนี่ย Z อะไรวะ ใส่สิ What หรือว่าต้องกด F อ๋อ ต้องกด F ต้องกด F ไม่บอกกัน กด F ไม่บอกกัน ต้องใส่ ล้อให้ครบ4ล้อ โอเค ล้อ4ล้อ ตึ๊ก ไป ใส่ล้อ ป๋าใส่ล้อครบ4ล้อแล้ว ต่อไปต้องใส่เครื่องยนต์ด้วย ใส่เครื่องยนต์ อันไหนดูท่าทางเป็นเครื่องยนต์ นี่ไง นี่ดูท่าทางเป็นเครื่องยนต์ที่สุด ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อึ๊บ ได้เครื่องยนต์มาแล้ว ต่อไป radiator นี่เหรอ อันนี้เหรอ radiator ใช่ไหม เจ้าใช่ radiator หรือไหม F to place โอเค แล้วก็ต้องใส่น้ำมันด้วย น้ำมัน ใส่เข้าไปในเครื่องยนต์ใช่ไหม โอเค E to open left mouse to fill โอ้กูเทไปไหนนะ ต้องเล็งให้ตรงด้วยเหรอ ต้องเล็งให้ตรงด้วยเหรอ ฟิล เดี๋ยวต้องทำไงอ่ะ ทำไง อะไรอ่ะมันเติมยังไงอ่ะทุกคน มันเติมยังไงเติมเข้าไป อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะ อ๋อเหมือนน้ำมันมันเต็มอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่นี่ มันบอกว่ายังต้องการน้ำมัน7 ลิตร น้ำมัน7 ลิตร ทำยังไงอะวะตรงนี้มันทำยังไงทุกคน What the hell หรือว่า เราว่างงละ ไปนี่ก่อนแล้วกัน ไปประตูไปก่อน นี่อะไรกันชนใช่ไหม กันชน เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดินทะลุประตูได้เฉย ความสมเหตุสมผลของเกมไม่มีละ อ๋อนี่เหมือนจะเอามาใส่ได้เหรอ มาใส่ได้นี่ไงครับ โอ้เอามาใส่ได้แต่ต้องมีล้อ ล้อมีอยู่เห็นอยู่ อยู่ตรงไหนวะล้อ Where is the ล้อ นี่ไงล้อ เอามาใส่ ปั๊บ โอเคต่อไปก็ นี่คืออะไรอ่ะ ใส่ประตูก่อนแล้วกัน ไปใส่ประตู ใส่ประตูให้หน่อย โอเค ใส่ประตู ปั๊บ ประตูหลุด ปั๊บใส่ประตูแล้ว ประตูมีตรงนี้อีก ใส่ประตู ใส่ประตูไว้หน่อยโอเค เฮ้ยประตูหลุด The hell ประตู อันนี้ เฮ้ยนี่มันเกมที่น่าหงุดหงิดที่สุดเฮ้ยออกมาประตู มือเป็นแม่นาคแล้วเนี่ยเอ้ยออกมาเร็วๆออกมา ประตู What the hell ออกมาประตูออกมาประตูออกมาเร็วๆออกมาประตู What the เอาแล้วทำไมหน้าจอเป็นเงี้ย เกิดจากอะไรทำไมหน้าจอเป็นงี้ What ปาทำอะไรอ๋อมันสามารถซูมได้โดยการกดอะไรกด Q กด Q คือการซูมโอเคทุกคนรู้เรื่องละ โอ้ยตกแล้ว เอ้ยเอา ทำยังไงอะ ออกมานี่ประตูเวรกรรม ไปประตู ไป โอ้มัน ทำไมทำให้ยากแบบนี้ฮะ ออกมา What the hell แค่ประตูบานเดียวนี่เป็นปัญหาชีวิต ทำไมถึงอยากให้เล่นกันฮะ เกมมันยังทำไม่ดีเลยนี่ กว่าจะออกมาได้ โอ้ย โอ เค แล้วนี่อะไร นี่คือเอาไปใส่เปิดฝาปิดฝากระโปรงได้ใช่ไหม จัดไปทุกคนนี่เฟี้ยวแล้ว แต่น่ะ น้ำมัน7 ลิตรป่าจะไปหาจากไหนวะ ป่าจะไปหาจากไหนน้ำมัน7 ลิตร ฟูเอล0 ลิตร7 ลิตร ออกมาสิ เฮ้ย เกมนี้โอ้ออกมา ออกมายังไม่ทันได้ไปไหนเลยติดอยู่กับไอ้ของพวกบ้าๆบอๆนี่ มาแล้ว ทำไงวะ มาดิ ทุกคนทำไมอยากให้ป๋าเล่นเกมนี้ฮะ โอ้โหดูดิแค่จะเอาน้ำมันออกมามันยังทำไม่ได้ มันยังทำไม่ได้เลยทุกคน บ้าเอ้ยออกมา ทุกคนป๋าจะหมดความอดทนกับเกมบ้าบอคอแตกนี่แล้วนะ ออกมา มันไม่ออกว่ะ เอ้ย ช่วยออกมาให้ป๋าหน่อยนะ ขอร้องละ ไอ้น้ำมัน ทำยังไงอะ What? โอ้ ทุกคน เกมบ้านี่มันสนุกยังไงวะเนี่ย บักโคตรเยอะ มันสนุกตรงไหนวะ ออกมา โอ้ my god โอ้โห อะไรวะเนี่ย ออกมาสิวะ มันออกมาไม่ได้วะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองขับดูนะแต่แบบ มันต้องการน้ำมันอีกแต่ป๋าเอา น้ำมันออกมาไม่ได้อะทำยังไงวะ เกมบ้าบอคอแตกนี่อ่ะ แล้วไงต่อ เอาเบรกมือลง เบรกมือลง สตาร์ท เปิดไฟ สตาร์ทเครื่องยังไงก่อน นี่ต้องสตาร์ทเครื่องโดยการกด R แต่มันเปิดไม่ได้ว่ะ มันเปิดไม่ได้เพราะอะไรอ่ะเพราะน้ำมันนั่นแหละ ออกยังไงก่อน S E to leave ก็มันเติมไปมันเอาออกมาไม่ได้อ่ะ ให้ป่าทำไงอ่ะ ก็เกมมันบั๊กอะทุกคน เกมบ้าบอนี่มันบั๊ก สงสัยจะต้องจบคลิปแค่นี้ทุกคน แล้วก็มันน่าจะเป็นเกมที่ทำให้ป๋าหงุดหงิดได้ มีอยู่ไม่กี่เกมอะ ที่ทำให้ป๋าหงุดหงิดได้ คือป๋าไปต่อไม่ได้เพราะว่าเอาถังน้ำมันออกมาไม่ได้ เกมบ้านี่ไม่ต้องให้ป๋าเล่นอีก